อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี นะครับนำโดยอดีตผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ใหญ่เวกครับผู้ใหญ่ครับสวัสดีครับผู้ใหญ่คนไหนครับ ผู้ใหญ่พูดที่ไมค์หน่อยนะครับแล้วก็คุณป้าไปที่ใกล้ๆไมค์หน่อยละ คุณป้าแนะนำตัวสักนิดนึง ปรบมือให้พี่ผู้ใหญ่หน่อยแล้ว อยู่ใกล้ๆไมค์เดี๋ยวผมจะชวนคุยด้วยนะครับ เอาป้ายไว้ก่อนก็ได้ครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับพี่น้องครับ
ทีมงานจับป้ายหน่อย
ผมชาวนาตัวจริงนะครับ ไม่ได้ทำนาบนหลังคนนะครับ ทำนาในท้องนานะครับ
ผู้ใหญ่ครับแล้วใครล่ะครับที่มันทำนาบนหลังคนน่ะ
สงสัยจะปูอะครับ
<laughs> ปูทำนาบนหลังคนแต่ลุงผู้ใหญ่แล้วก็กับพี่น้องบอกว่าเราเป็นคนทำนาจริงๆนะครับวันนี้ผู้ใหญ่ครับไปที่กระทรวงพาณิชย์มาแล้วใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
ปกติเนี่ยเป็นอยู่ที่บ้านโป่งราชบุรีแล้ว จำนำแล้วไม่ได้สตางค์ไปชุมนุมกันอยู่ที่วังมะนาว
ครับ
ไปอยู่ที่นั่นกี่วันแล้วครับ
นับวันไม่ถ้วนแล้วครับ
นับไม่ถ้วนแล้ว
นับไม่ถูกแล้ว
ไปกินนอนอยู่ที่นั่น
ว่าไปวันไหนมาวันไหน
ครับทำไมถึงไปกันอยู่ที่นั่น
ก็ทางปิดครับ วังมะนาวนี่เป็นทางปิดสำหรับภาคใต้กับ กรุงเทพ
ขึ้นลงไม่ได้
ครับ
เพราะทุกชาวนา
ครับ
แล้วไปปิดตรงนั้นเนี่ยหวังว่ารัฐบาลจะส่งคนไปคุยไหม
ก็ได้แต่หวังแหละครับ
แล้วไปไหม มีใครไปคุยด้วยไหม มีไหมครับพี่มีไหม
ไม่เห็นมีใครไป
เดี๋ยวเปิดไมค์ให้ด้วยนะครับ
ไม่มีใครรับผิดชอบหรอกครับ
ไม่มีเลย จนกระทั่งวันนี้ก็เลยชวนกันไปที่กระทรวงพาณิชย์
ถูกต้องครับ
ไปเจอใครที่กระทรวง
ไม่เจอใครเลยครับ
ไม่เจออีกเหมือนกัน
เพราะกำนันไปปิดกระทรวงเอาไว้
อ๋อ กำนันไปปิดกระทรวงเอาไว้ก็เลยไม่มีคนอยู่อย่างนั้นแหละฮะ
ครับ
ประตูก็ยังปิดอยู่
ผมเลยต้องมาหากำนันเนี่ย
ต้องมาหาที่นี่
ครับ
แล้วเป้าหมา
ทำไมไปปิดกระทรวงอ่ะ แล้วผมจะได้เงินตรงไหนเนี่ย
ยจุด จะได้ไหม
ครับ
เป้าหมายลุงผู้ใหญ่วันนี้ที่ไปกระทรวงในเพื่อไปบอกเขาว่าไง
บอกเขาว่ามันตั้งแต่เดือนพฤศจิกา เอาข้าวผมไปจำนำ
ครับ
หรือเอาไปทิ้งที่ไหน
ครับ
ข้าวที่เอาไปนั้นนะครับมันเป็นข้าวออกจากนาไม่ได้อบไม่ได้ตาก ถ้าไปเก็บเอาไว้ในที่ไม่สมควรข้าวก็จะผุจะพัง แล้วก็ขายไม่ได้แล้วจะไปโทษใคร ไปโทษชาวนาก็ไม่ถูก
ครับ
เพราะว่าเอามาแล้วต้องไปขายไปอบไปให้ลงสีเขา ถ้าปล่อยให้ลงสีเขาทำกันรัฐบาลไม่ต้องไปยุ่งไปเสือกกับเขาชาวนาก็สบายไปแล้ว
เพราะฉะนั้นเวลาเกี่ยวข้าวยุคใหม่โครงการจำนำเนี่ยเกี่ยวสดเลย รถลงไปเกี่ยวปั๊บใส่กระสอบส่งลงสีเลย
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นข้าวก็จะมีความชื้นสูง
ถูกต้องครับ
และพอแปรรูปปั๊บโอกาสที่เมล็ดข้าวเนี่ยมันจะไม่เป็นเม็ด
ไม่เป็นเม็ดละครับ ชาวนาเขาเรียกว่าข้าวฟันหนู
ครับ
ข้าวท้องปลาซิว
ครับ
ผุหมดแล้วครับให้ไก่ไก่ก็ไม่กิน
ไก่ยังปฏิเสธเลยเหรอ
ครับ
เอาไปให้ปูปูมันจะกินไหม
ก็ยังนึกอยู่นี่ว่ามันทำยังไงกัน เนี่ยมันทำยังไงกัน
ครับ
ไม่รู้จะไปถามกับใคร
เพราะฉะนั้นลุงผู้ใหญ่เอาข้าวไปจำนำกี่ตัน
ของผมเองโดยเฉพาะของผมเองเนี่ย ก็14 ตันครับ
14 ตัน
แล้วชาวบ้านอีกนับเท่าไหร่
ของผู้ใหญ่14 ตันจากใบประทวนนี่เป็นเงินเท่าไหร่ครับ
เป็นเงินก็ตันละเท่าไหร่อ่ะตันละ 1,300 ที่แน่ๆ
1,300 ฮะ
คิดไปกันแล้วกัน
14 ตันของคุณป้าคุณป้ากี่ตัน
8 ตัน
8 ตันเป็นเงินเท่าไหร่ป้า
ร่วมแสนค่ะ
ประมาณ100,000 บาทยังไม่ได้เลย
ไม่ได้ค่ะ
กี่เดือนแล้ว
ก็ประมาณ2 เดือนได้แล้ว
2 เดือนแล้วพอไม่มีสตังค์นี่แล้วเอาเงินที่ไหนใช้
ก็มันก็เก็บที่คนแก่มั่งเขาให้อย่างเงี้ยแล้วก็
อ๋อ ตกลงเงินจำนำข้าวไม่ได้อยู่กับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแล้วพี่น้องเอ้ย ใช่ไหมป้า
ได้
นี่อยู่ได้กับผู้สูงอายุพี่ชื่ออะไรโทษที
ชื่อในบัว
พี่บัว พี่บัวปลูกข้าวจำนำไว้กี่ตัน
11 ตัน
11 ตันเป็นเงินเท่าไหร่ครับ
160,000 กว่า
กี่เดือนแล้ว
3 เดือนแล้ว
3 เดือนบ้านโป่งเหมือนกันนะครับพี่กี่ตัน
ครับ10 ตันครับ
10 ตัน10 ตันเป็นเงินเท่าไหร่
ก็ประมาณ130,000ครับ
130,000ยังไม่ได้3 เดือนเหมือนกันพี่ล่ะครับ
6 ตันครับ
6 ตันเป็นเงินเท่าไหร่ครับ
เงิน60,000 กว่า
60,000 กว่าบาทนะครับ 60,000 กว่าบาทจริงๆผมไม่ได้คุยนอกรอบกับพี่ผู้ใหญ่แล้วก็พี่น้องแล้วว่า คือ ปกติเนี่ยพี่น้องที่ทำนาเนี่ย เขาจะทำแบบมีพืชอื่นอยู่ด้วย มีกล้วยมีมะพร้าวมีมะละกอมีอะไรต่างเหล่านี้บางใครปลูกอ้อยด้วย พี่ปลูกอ้อยด้วยนะครับก็คือว่าปลูกอ้อยด้วยผู้ใหญ่ก็มีอ้อยด้วยใช่ไหม
อ้อยด้วยครับ
มีข้าวมีอ้อยอ้อยเสียได้ข้าวข้าวเสียได้อ้อยเสียด้วยกันก็หมดทั้งคู่
ครับ
ปรากฏว่าพอรัฐบาลมีโครงการนโยบายจำนำแล้วหวังว่าจะได้ 15,000อ้อยเป็นไงยังอยู่ไหม
อ้อยยังอยู่
อ้อยยังอยู่
แต่ยังไม่ได้เงินเหมือนกัน
อ้อยก็ยังไม่ได้
ก็เดี๋ยวอ้อยคงไม่มีปัญหาครับเรื่องอ้อยไม่มีปัญหา
ครับ
เพราะว่าโรงงานรับผิดชอบอยู่แล้วรัฐบาลไม่ไปเกี่ยวข้องครับเขาจัดการเขาเรียบร้อย
อ๋ออันนั้น คณะกรรมการอ้อยน้ำตาลก็ว่าไปแต่ของพี่นี่บอกว่าทำนาด้วยพอเห็นว่าจำนำท่าจะได้ดีเลิกอ้อยหรืออ้อยหมดเลยแล้วมาปลูกข้าวอย่างเดียวแล้วเป็นไงฮะ
ไม่มีปัญหาครับ
ไม่ได้เงินครับ
เสียทั้งอ้อยทั้งข้าว
ครับตอนนี้เดือดร้อนครับ
พี่น้องเห็นยังครับ กลายเป็นว่านโยบายนี้เนี่ยทำให้พี่น้องเกษตรกรชาวนาเนี่ยหันมาปลูกพืชเชิงเดี่ยวคือปลูกข้าวเป็นหลักพอข้าวเสียหายเนี่ยพืชอื่นไม่มีพอไม่มีก็แน่นอนครับพี่น้องเดือดร้อนต้องซื้อเขากินหมดทุกอย่างเลยพริกมะเขือถูกไหมฮะก็ต้องซื้อเขากินเพราะว่าคิดว่าจะได้เงินจากข้าวไงเพราะฉะนั้นพอข้าวไม่ได้สตังค์ทุกอย่างก็เดือดร้อนหมดป้าครับอยากจะบอกอะไรกับพี่น้องที่นั่งอยู่ตรงนี้ครับคุณป้าขยับมาข้างหน้าสักนิดหนึ่งอยากบอกอะไรกับยิ่งลักษณ์ครับป้าเลือกยิ่งลักษณ์มาไหมเนี่ย
ยิ่งรัก ไปให้ขอสตังค่าข้าวให้ป้าด้วยป้าไม่มีสตังค์แล้ว
ป้าเลือกเขามาป่ะ
ฮะ
ป้าได้เลือกเขามาไหมเลือกมาเป็นนายกไหม
ไม่เลือกป้ามาอยู่ที่นี่ค่ะ
อ๋อไม่ก่อนโน้นอ่ะก่อนโน้นอ่ะครั้งก่อนอ่ะ
ครั้งก่อนก็เลือกค่ะเลือก
เลือกไหม เลือก ป้าเลือกมากับมือให้เป็นนายก แต่ท้ายที่สุดมันทรยศป้าใช่เปล่า
20,000ป้าก็ถึงเอาค่ะเพราะว่าให้ข้าวเกียนละ20,000
บอกว่าข้าวเหนียว 20,000 ข้าวเจ้า 15,000 ใช่ไหมป้า
ใช่
เลยเลือกเลย
เออ <laughs>
แล้วเลือกแล้วเป็นไงป้าตอนนี้รู้สึกยังไง
เลือกแล้วก็ไม่ได้สตางค์ทีนี้ขายข้าวไปแล้ว
ผิดหวังไหม
ผิดหวัง
เจอหน้าอยากทำไงยิ่งลักษณ์
<laughs> ไม่รู้จะทำยังไงกับเขาอะ
อยากทำอะไรเขาปกติเวลาพี่น้องชาวบ้านยิ่งลักษณ์ไปเมื่อก่อนยิ้มสวยทาแป้งหน้าขาวปากแดงๆเห็นชาวบ้านก็พุ่งเข้าไปกอดไปหอมกันตอนนี้ชาวนาเจอยิ่งลักษณ์จะทำยังไง
เอาแล้วเป่าลูกหวีดอย่างเดียว
เป่านกหวีดอย่างเดียวป้าบอกไม่เอาแล้วไปไหนก็ไปเป่านกหวีดไล่เลยคุณลุงละครับผู้ใหญ่ครับ จะเจอคุณยิ่งลักษณ์จะทำยังไง
ก็คงจะต้องไปกราบแหละครับ
กราบ
เอาเงินค่าข้าวกูมาซะดีๆ
เอาเงินค่าข้าวกูมา ยิ่งลักษณ์เอาเงินค่าข้าวกูมา เอาเงินค่าข้าวกูมา คิดถึงพี่น้องชาวนาที่พิจิตรนะ ตรอมใจตายเส้นเลือดในสมองแตกตายที่ห้างเถียงนาที่พิจิตร พี่น้องชาวนาที่อินบุรีสิงห์บุรีใช้จุด38ยิงตัวตายพี่น้องที่ร้อยเอ็ดกับขุขันธ์ศรีสะเกษผูกคอตายคุณป้าบุรีรัมย์ก็ฆ่าตัวตาย ผู้ใหญ่ อยากจะบอกอะไรกับรัฐบาลชุดนี้ต่อนโยบายจำนำข้าวบ้าง
คงจะบอกไม่ถูกว่าจะพูดอะไรกับเขาเพราะว่า
ครับ
ไม่ใช่ผมคนเดียวที่พูดทุกวันนี้ก็พูดกันอยู่ทุก ยังไงล่ะครับ จะว่าดื้อก็ไม่ใช่
ครับ
จะว่าด้านก็ไม่เชิงมันเกินกว่าดื้อกว่าด้านไปอีกแล้วแล้วเขาจะเรียกอะไรล่ะครับ
พูดไม่ถูกแล้ว
พูดไม่ถูกแล้วครับพี่น้อง
พี่มีอะไรอยากจะบอกกับพี่น้องเราไหม
ขอให้พี่น้องทุกคนนะสู้ไปต่อไป ไล่มันไป โอ้ยหาละ
ไล่เขาเดี๋ยวเขาก็ไม่ให้เงินค่าข้าวนะพี่ ไม่กลัว
ไม่กลัว มันมาแล้วนะ จะถามมาดูเมื่อไหร่มึงจะให้ค่าข้าวกูหากิน
เมื่อไหร่มึงจะให้ค่าข้าวกูทีวะใช่ไหมเอาพี่ล่ะครับอยากจะบอกอะไรฮะ
ครับอยากจะ ได้โปรดกรุณาลาออกได้แล้วครับท่านนายกคนนี้ขอให้เปลี่ยนใหม่ได้แล้วครับ
เขาบอกว่าเขาอยากจะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อเขาเป็นคนเก่งเป็นสตรีนารีขี่ม้าขาวแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้ไม่เชื่อเขาแล้วเหรอ
เชื่อไม่ได้ครับ เป็นได้ก็ ยุคทักษิณก็มี GDP ก็เห็น1 2 3ก็หล่นทุกปีละครับ
พี่ล่ะครับพี่ เจอคุณยิ่งลักษณ์อยากจะบอกอะไรคุณยิ่งลักษณ์
บอกอยากให้ออกไปไวๆเลยครับไม่อยากให้อยู่ในแผ่นดินนี้เลยครับ
ออกไปเลย
ออกไปเลยไม่ต้องอยู่ ทุกวันนี้ผมเครียดมาก คือ
อยากเจอหน้าอะไรอยากจะตบสักทีไหมหรือไง
แน่นอน
แน่นอนเลย <laughs> แน่นอน แน่นอนเลย ตบแบบต้องกำหมัดด้วยนะไม่ใช่แบมือนะ เจ็บปวดไหม
เจ็บปวดมากครับ ช่วงนี้ มันหัวใจชาวนานี่บอกอะไรไม่ถูกเลยหวังอย่างเดียวก็คือข้าว ที่เราจะได้ เราเหนื่อยยากค่าปุ๋ยค่ายานี่มันหนักไม่ใช่ค่าปุ๋ยนี่ คือเราไปเอาเขาเนี่ยมันต้องมีดอกมีดวงขึ้นทุกปีถ้าเราไม่ได้เอาเงินตัวนี้ไปจ่ายเขา ปีเป็นปีเนี่ยก็อีกเยอะ
มีรายได้จากทางอื่นไหมนอกจากทำนาย
ก็ช่วงนี้ก็บ้านเราก็มีช่วงนี้กำลังจะตัดอ้อยนะก็ไปหารับจ้างตัดอ้อยกัน ก็ช่วยกันได้
พอมีรายได้จากไปรับจ้างตัดอ้อยชดเชยช่วงนี้มีลูกกี่คนครับ
อ๋อสี่คนครับ
4 คนเรียนหนังสือไหม
อ๋อผมหมดแล้วคือ
โตหมดแล้วโตหมดแล้วเพราะฉะนั้นก็อยู่กันเป็นครอบครัวใช่ไหมแต่ว่าไม่มีเงินที่จะใช้จ่ายในครอบครัว เจ็บปวดหัวใจกับนโยบายที่เคยเป็นนโยบายที่เป็นความหวังจำนำข้าวตันละ 15,000 ข้าวเหนียว 20,000 ชีวิตเกษตรกรจะดีขึ้นพักหนี้เกษตรกรพูดเมื่อ2 ปีที่แล้วตอนหาเสียงกับตอนนี้แล้วเป็นไงฮะ
ผิดกัน ฟ้ากระดินเลยครับช่วงที่เขาออกนโยบาย เมื่อสมัยทักษิณนะ ใครๆก็โอเคดีดีช่วงนี้ผมถาม พี่น้อง ด้วยกันบอกว่าเป็นไงช่วงนี้บางคนก็ไม่พูดเลย เมื่อก่อนเขาวิ่งเต้นให้ชุดทักษิณกัน
ช่วยหาเสียงให้อะไรก็ดีอะไรก็ดีใช่ไหมตอนนี้เขาก็พูดไม่ออกแล้วที่เคยสนับสนุนพูดไม่ออกแล้วเหมือนกัน จริงๆผู้ใหญ่ครับอยู่บ้านโป่งราชบุรีเนี่ยบ้านโป่งในปั้นโอ่งไหมทำโอ่งไหม
บ้านโป่งไม่ทำโอ่งครับทำที่ตัวจังหวัดราชบุรีครับ ผมเนี่ยเป็นคนตำบลลาดบัวขาวนะครับ ตำบลลาดบัวขาวนี่เป็นเขตรอยต่อจังหวัดกาญจนบุรีกับราชบุรีนะครับเป็นรอยต่อเลยครับ
ครับ
ที่นา ตำบลลาดบัวขาวเนี่ยครึ่งหนึ่ง เป็นของ คนจังหวัดกาญจนบุรีครับเพราะเราบ้านอยู่ติดกัน
อ๋อเป็นต่อแดนจังหวัด
มีที่นาครับครับ ครับรอยต่อครับเป็นรอยต่อครับ
ครับ แล้วเป็นนาเช่าหรือนาของตัวเอง
บางเจ้าต้องเช่าทำ
ผู้ใหญ่อะ
ผมไม่ได้เช่าครับ
คุณป้า ไม่ก็เป็นของตัวกี่ไร่กี่ไร่ มีที่นากี่ไร่8 ไร่ ของคุณพี่ที่นากี่ไร่13 ไร่ เหลือ10 กว่าไร่เหลือ10 กว่าไร่แสดงว่าก่อนนั้นเคยมีมากกว่าทำไมเหลือแค่นี้
ขายไปครับ แล้วก็ยังไม่ได้เงินครับ
อ๋อขายที่ก็ยังไม่ได้สตังค์ขายข้าวก็ไม่ได้เงินพี่มีนากี่ไร่
มี8 ไร่ครับ
8 ไร่ลูก4 คน แบ่งกันได้คนละ2 ไร่ หาใหม่ก็ยากใช่ไหม นะครับนี่พี่น้องหัวอกของพี่น้องเกษตรกรแน่นอนวันนี้ไปที่กระทรวงพาณิชย์ไม่ได้คำตอบใช่ไหมครับว่าจะได้เงินเมื่อไหร่และอีกนานเท่าไหร่ถึงจะได้เงินและจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายพี่น้องชาวนา เมื่อยังไม่ได้คำตอบผู้ใหญ่ครับพี่น้องชาวนาเราจะทำอย่างไรต่อไปจากนี้
ผมคิดว่าต้องเดือดร้อนกำนันแล้วครับผมมาฟ้องกำนันนะครับวันนี้
ครับ
ไปปิดกระทรวงพาณิชย์ แล้วจะเอาเงินกระทรวงพาณิชย์แล้วไม่เอาค่าข้าวไปให้ธกส.แล้ว ชาวนาก็ไม่ได้กระตังแล้วจะทำยังไงครับ ผมมาฟ้องกำนันนะครับวันนี้
ให้ลุงกำนันช่วยใช่ไหม
ครับ
กระทรวงพาณิชย์มีหน้าที่ขายข้าวขายไม่ได้
ครับ
ธกส.เองก็บอกว่าถ้าเอาเงินไปจ่ายแทนธกส.ก็ล้ม
ครับ
นี่ก็เลยปัญหาเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นพวกเราก็ขอให้กำลังใจพี่น้องชาวนาทุกคนนะครับให้ได้เงินโดยเร็วและลุงกำนันวันนี้ขึ้นเวทีที่สวนลุมบอกว่าเราช่วยกันมาคิดหาวิธีให้ชาวนาได้เงินโดยเร็วปรบมือให้กำลังใจกับพี่น้องชาวนาจากบ้านโป่งราชบุรีหน่อยครับ ขอบพระคุณนะครับคุณลุงครับขอบพระคุณครับ